ช่วง MICE Guy
วันนี้นะคะแก้วก็อยู่ที่ด้านในของพิพิธภัณฑ์นะคะ บ้านจิมทอมสันแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยวิทยากรมาให้นะคะคำแนะนำของกับเราในวันนี้นะคะ ก็นั่งข้างๆแก้วเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือคุณกัญญารัตน์นะคะ จันทรทินหรือว่าคุณก้อยนะคะ ไกด์ภาษาญี่ปุ่น พิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาง่ายเรียกกันง่ายๆเลยก็ว่าพี่ก้อยแล้วกันนะคะ พี่ก้อยคะประวัติความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันแห่งนี้ค่ะ
ได้
มีที่มาที่ไปยังไงคะ แล้วก็คุณจิมทอมสันเนี่ยเป็นใคร
ค่ะคุณจิมทอมสันนะคะก็เป็นชาวอเมริกันนะคะแล้วก็ตอนที่คุณจิมที่อยู่อยู่ที่อเมริกานะคะคุณจิมก็ได้เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ของหน่วย โอ เอส เอส นะคะซึ่งทำให้คุณจิมเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเมืองไทยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วที่คุณจิมเข้ามาเมืองไทยปุ๊บเนี่ยคุณจิมก็ได้ชื่นชอบกับบรรยากาศแล้วก็วัฒนธรรมของเมืองไทยเรานะคะจึง
เรียกว่าหลงใหลแล้วก็รักเมืองไทยคุณจิมทอมสันก็เลยเข้ามานะอ่า
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณจิมเนี่ยเลยตัดสินใจที่จะมาปักหลักแล้วก็อาศัยอยู่ที่เมืองไทยค่ะ
อ๋อหลังจากปักหลักเรียบร้อยแล้วแล้วพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ล่ะคะมีที่มาที่ไปยังไงเอ่ย
ค่ะคุณจิมก็เลยหาซื้อบ้านเก่าอะค่ะมาทำมามาสร้างที่นี่ค่ะ
อ๋อคือด้านหลังของแก้วนี่คือหรือว่าภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้คือเป็นบ้านเก่าทั้งหมดเลยที่คุณจิมทอมสันเนี่ยซื้อเข้ามาแล้วก็มาตกแต่งใหม่มาสร้างขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคุณจิมทอมสันเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเข้ามาประเทศไทยได้ยังไงแล้วความเป็นมาเขาเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็เอ่ออย่างที่บอกไปเมื่อกี้อะค่ะก็คือคุณจิมเหมือนกับว่าได้ทำอยู่ในหน่วย โอ เอส เอฟ ซึ่งเป็นหน่วยกองทหารนะคะแล้วพอดีว่าเขาก็ได้เอ่อมาเมืองไทย
โอเอส เอส ในประเทศไทย
ในอเมริกาค่ะ
ในอเมริกาแล้วเข้ามาในประเทศไทย
ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะหลังจากที่จบเอ่อสงครามโลกครั้งที่สองจบลงเพียงไม่กี่วันนะคะ
อ๋อเข้ามาเพราะว่าในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ค่ะ
คุณจิมทอมสันเลยมีโอกาสเข้ามาในประเทศไทยนะคะและเกิดความหลงใหลยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คุณจิมเหมือนกับว่าพอมาถึงแล้วคุณจิมก็อาจจะแบบเอ่อเห็นวิถีชีวิตของความเป็นอยู่ของคนไทยแล้วก็ชอบวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจิมก็เลยเหมือนกับว่าเขาปลื้มหรือว่าชอบค่ะก็เลยอยากจะมาอยู่ที่เมืองไทยเลย
อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
หลังจากนั้นคุณจิมก็เริ่มเริ่มที่ทำอะไรเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับความเป็นมาของจิมทอมสันบ้างเพราะว่าอย่างหลายๆท่านเนี่ยรู้จักว่าจิมทอมสันเนี่ยคือโดดเด่นในเรื่องของผ้า นะคะแล้วคุณจิมทอมสันเริ่มยังไงเอ่ยหลังจากที่หลงรักประเทศไทยแล้วคุณจิมเขาก็แบบเริ่ม สรรหามาเรื่อยๆหลงรักในวัฒนธรรมโดยการเริ่มจากอะไรอะคะ
อ่าก็คือพอคุณจิมมาที่เมืองไทยแล้วนะคะแล้วอ่าด้วยเหมือนกับว่าคุณจิมเนี่ยได้เขาสนใจเกี่ยวกับผ้าไหมไทย
สนใจเรื่องผ้าไหมไทยก็เลยเริ่มเรื่องนี้
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมจากที่ไหนอะคะ
แล้ว อืมตอนแรกคุณจิมก็คือจะหาสะสมก่อนนะคะเกี่ยวกับไปอ่าผ้าทางลาวบ้างนะคะหรือว่าทางอีสานของไทยอะไรเงี้ยค่ะเก็บมาเก็บสะสมก่อนช่วงแรกๆใช่ค่ะ
เริ่มแรกเลย อ๋อ เก็บสะสมจากทางอีสาน ทางลาวแล้วก็เริ่มเก็บสะสมมาเรื่อยๆพอเยอะมากขึ้นเรื่อยๆปุ๊บคุณจิมก็เลยซื้อบ้านทรงไทยหรือว่าไงอะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กะ อ่าไม่ค่ะคือ คุณจิมที่มาสร้างบ้านหลังนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าคุณจิมเนี่ยนอกจากการทำธุรกิจผ้าไหมของคุณจิมแล้วนะคะก็ยังคุณจิมชอบสะสมวัตถุโบราณมากมายด้วยค่ะแล้วก็คุณจิมก็เลยหาซื้อบ้านอยากจะสร้างบ้านหลังนี้เพื่อที่แบบเก็บของสะสมของเขา
อืมค่ะ
ค่ะก็เลยมาเป็นที่นี่ค่ะ
แล้วเอ่อภายในบ้านทรงไทยแห่งเนี้ยค่ะในพิพิธภัณฑ์จิมทอมสันเนี่ยแบ่งทั้งหมดเป็นกี่ส่วนแล้วก็รูปแบบบ้านเนี่ยเป็นยังไงอะคะ
อ่าอย่างบ้านคุณจิมเนี่ยเขาก็จะแยกเป็นห้องๆไปอะค่ะแล้วก็อ่าอย่างบ้านเรือนไทยของคุณจิมนะคะก็คุณจิมเนี่ยหาซื้อบ้านเรือนไทยมาทั้งหมดหกหลังด้วยกัน
ค่ะ หกหลังด้วยกันที่อยู่
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งก็ได้มาจากอยุธยานะคะอีกส่วนหนึ่งก็ได้มาจากชุมชนบ้านครัวฝั่งตรงข้ามบ้านเราทางด้านนู้นค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
หกหลังนี้แบ่งเป็นอะไรบ้างอะคะพี่ก้อย
ก็เป็นห้องแบบว่าห้องกินห้องรับประทานอาหาร
ค่ะ
ห้องครัวนะคะห้องนั่งเล่นห้องทำงานห้องนอนแขกแล้วก็ห้องนอนคุณจิมคุณจิมอาศัยอยู่ที่เลยประมาณแปดปีนะคะ
ห้องครัว อ่า ประมาณแปดปีแล้วหลังจากนั้นปั๊บ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นคุณจิมหายตัวไปค่ะ
หายตัวไป
ใช่ค่ะ
จนยังปัจจุบันยังไม่ทราบว่าคุณจิมหายไปไหน
ใช่ค่ะจนปัจจุบันก็สาเหตุที่คุณจิมหายตัวไปก็ไม่มีใครทราบเลยนะคะ
ก็เลยพอหลังจากคุณจิมหายไปเสร็จใช่ไหมคะก็เลย เปลี่ยนที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์
หลังจากที่คุณจิมหายตัวไปนะคะก็ที่เนี่ยเนี่ยก็จะตกเป็นของคุณเฮนรี่ทอมสันซึ่งเป็นหลานของคุณจิมค่ะแล้วเพื่อที่เป็นการระลึกถึงคุณจิมทอมสันนะคะแล้วก็ที่คุณจิมเนี่ยได้อุทิศตนให้กับเมืองไทยนะคะคุณเฮนรี่เนี่ยก็เลยยกบ้านหลังนี้ให้กับคนไทยแล้วก็จัดตั้งเป็นมูลนิธิ
อ๋อ ค่ะ
เจม เอช ดับเบิลยู ทอมสันหรือว่าพิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันนี้ขึ้นมาค่ะ
อืมที่มาที่ไปของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นี่เองใช่ไหมคะแต่แก้วบอกว่าอยากจะรู้นิดนึงค่ะพี่ก้อยว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติเดินเข้ามาดูในพิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันนะคะจะแบ่งเป็นหมวดอะไรบ้างหรือว่าอยากจะรู้ว่าหลังนี้จัดแสดงอะไร ด้านบนจัดแสดงอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อื มก็ภายในบ้านนะคะก็คือจะ จัดแต่งเป็นแบบผสมผสานระหว่างตะวันตกแล้วก็ตะวันออกอะค่ะได้อย่างลงตัวกันโดยในบ้านของจิมก็จะสะสมของอ่าจัดแสดงเกี่ยวกับของสะสมของคุณจิมซึ่งของสะสมของคุณจิมเนี่ยจะมีทั้งเครื่องลายคามจีนเครื่องเบญจรงค์
โอ
พระพุทธรูปศิลปะต่างๆนะคะรวมไปถึงภาพวาดจิตรกรรมในสมัยก่อนค่ะ
้ เรียกว่ารวมของโบราณทั้งหมดเลยแล้วของสะสมของคุณจิมทั้งหมดเลยที่หายากใช่ไหมคะแล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อเรื่องผ้าด้วยไหมคะที่คุณจิมสะสม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืมเรื่องผ้า
ด้านบน
ในบ้านนี่คือจะไม่ค่อยมีเกี่ยวกับเรื่องผ้าไหมอะค่ะจะเป็นของสะสมของคุณจิมมากกว่านะคะ
อ๋อ